สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดตัวหนังสือเท่ๆแบบกราฟฟิตี้กันค่ะ อันดับแรกนะคะ พี่บีจะวาดเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ จะเขียนคำว่า love you นะคะ โดยจะวาดเป็นแนวเดียวกับโลโก้ของ Friday Night Funkin' เลยค่ะ วิธีการเขียนตัวอักษรนะคะ เราก็จะเขียนให้มีความซ้อนกันนิดนึงค่ะ เพื่อให้ดูมีอะไรมากขึ้น ในท้ายวิดีโอนะคะ พี่บีจะเขียนตัว A ถึง Z ทิ้งไว้ให้น้องๆเลย เพื่อน้องๆเอาไปประยุกต์เขียนเป็นคำไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้วาดตัวหนังสือเสร็จแล้วนะคะ พี่บีก็จะมาเติมดอกเล็กๆค่ะตรงตัว L เพราะมันว่างอยู่ โดยสัญลักษณ์นี้นะคะ เราจะเห็นอยู่บนข้อความ Friday Night Funkin' เช่นกันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาลงเส้นตามขอบกันค่ะ เพื่อให้ดูมีมิติมากขึ้น โดยขอบนี้นะคะจะเป็นเสมือนเงาค่ะ ให้ดูมีความลึกมากกว่าเดิม โดยเราจะวาดเงานี้นะคะ ให้ห้อยลงไปด้านล่างค่ะ ใครที่นึกภาพไม่ออกนะคะ ก็ดูตัวอย่างแบบพี่บีวาดได้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาลงสีดำตรงขอบให้เรียบร้อยนะคะ รวมทั้งด้านในที่ว่างๆอยู่ก็ระบายสีดำเลยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ตัวหนังสือบรรทัดบนนะคะ เราจะระบายเป็นสีชมพูกันได้แล้วเราก็จะมีขอบด้านนอกอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราจะระบายเป็นสีม่วงกันค่ะ ได้เส้นรอบๆแล้วต่อมาเราจะมาเติมหยดน้ำหรือน้ำกระเด็นกันค่ะ เพื่อให้ดูเท่มากขึ้น โดยวาดไปตามมุมขอบๆนะคะ กะเอาค่ะว่าห่างเท่าไหนกำลังดี สุดท้ายนะคะ เราจะมาเติมหยดน้ำสีขาวๆด้านล่างกันค่ะ เพื่อให้ดูสมจริงมากขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อความ Love you ตามสไตล์ Friday Night Funkin' เป็นยังไงบ้างคะ คราวนี้พี่บีจะวาดตัวอักษร A ถึง Z ไว้ให้นะคะ เพื่อให้น้องๆดูเป็นแบบในการทำข้อความของตัวเอง หรือจะวาดเป็นชื่อก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิดีโอนี้หวังว่าน้องๆจะเอาไปใช้งานกันได้นะคะ แล้วก็เอาไปวาดในแบบที่ตัวเองต้องการกันได้ด้วย ใครที่อยากให้พี่บีวาดตัวอักษรแบบไหนหรือรูปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างไว้ได้เลย สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ ไว้เรามาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ